สวัสดีค่ะ Math mathayom By ครูส้มสุภัทรานะคะสำหรับ Ep5 ในวันนี้นะคะจะมา แนะนำนะคะที่มาของสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะนั่นก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองและ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองนะคะโดยสูตรนี้ เป็นสูตรที่นักเรียนจะพบบ่อยทั้งในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและเพิ่มเติมทั้งระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิควิธีการจำเนี่ยก็อยากจะให้นักเรียนมี แนวทางในการจดจำทั้งในรูปแบบเป็นรูปธรรมและนามธรรมนะคะเพื่อการจดจำและนำไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะเรามาดูสูตรแรกกันเลยนะคะวันนี้ EP นี้นะคะจะมาแนะนำ ที่มาของสูตรที่เป็นผลบวกก่อนนะคะหรือที่บางคนจดจำว่าอะไรคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะคะสูตรนี้นะ สมมติครูมีรูปสี่เหลี่ยม นะคะมุมฉากรูปหนึ่งนะคะซึ่งด้านทุกด้านเนี่ย ยาวเท่ากันหมด นะคะ จากนั้นครูแบ่งรูปนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปที่1และอีกรูปหนึ่ง รูปที่2โดยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีด้านกว้าง แบบนี้ โอเคนะคะจากนั้นครูกำหนดความยาวด้าน นะคะด้านที่ครูใช้สัญลักษณ์1ขีดก็จะมีความยาวด้านเป็นไงคะ เท่ากันต้องไหมคะ2ขีดครูกำหนดให้ b ยาว b หน่วย b หน่วยนะคะ เรามาหา พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะรูปแรกที่เรากำหนดกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะเราก็จะนึกถึงสูตรกว้างคูณยาวนะคะ เพราะฉะนั้นจากรูปเนี่ยเราจะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปแรกที่เรากำหนดมีความกว้าง a บวก b ความยาวก็ a บวก b นะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะคะสูตรก็คือกว้างคูณยาว ก็จะเป็น a บวก b คูณกับ a บวก b ซึ่งก็คือ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง นะคะจากนั้นเรามาหาขนาด พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้กัน นะจากที่เราแบ่งรูปทั้งหมดนะคะเราจะได้รูปสี่เหลี่ยม นะคะออกมาทั้งหมด กี่รูปคะ4รูป ถูกต้อง4รูปนะคะ4รูปนี้ถ้าเรามาดูแล้ว นะคะอย่างรูปแรกมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมคะซึ่งมีความยาวด้าน a คูณ a ก็เป็น a กำลังสองนะคะจากนั้นรูปที่2เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็กว้างคูณยาวนะคะก็จะเป็น a คูณ b ทำนองเดียวกันรูปที่3นะคะก็เป็นขนาดพื้นที่ก็จะเป็น a คูณ b และรูปสุดท้ายรูปที่4ทุกด้านยาวเท่ากันหมดคือ b ขนาดพื้นที่ก็จะเป็น b ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่า a บวก b 2พจน์นี้คล้ายกันบวกกันก็จะเป็น 2a b และสุดท้ายบวก b ยกกำลังสอง เป็นไงคะที่มาของสูตรกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นสูตรผลบวกนะคะ โดยอาศัยการหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตมาช่วยนั่นเองนะคะหรือเราอาจจะท่องจดจำง่ายๆเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2คูณหน้าคูณหลัง และบวกด้วยหลังกำลังสอง นะคะ โอเคค่ะเป็นไงคะ สูตรกำลังสองสมบูรณ์สูตรผลบวกนะคะ นักเรียนก็สามารถจดจำสูตรนี้และนำไปใช้ได้ทั้งในรูปแบบที่เป็นอะไรคะรูปธรรม นะคะและในรูปแบบที่เป็น นามธรรมนั่นเองโอเคค่ะพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะที่มาของสูตรกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นสูตรผลอะไรบ้างคะ ผลลบค่ะขอบคุณค่ะ